จนประมาณสามปีเนี่ยงัวอย่างเงี้ยประมาณ สามหมื่นสี่หมื่นตัวหนึ่งอย่างนี้ เหลือตัวละหมื่นกว่าบาท ไม่ไหว พ่อเขาก็เลี้ยงมา เราก็เห็นว่าเขา มีรายได้ที่ว่า พออยู่ได้นะถ้าถ้าถ้าทำแบบ อาชีพเสริมไปตอนนี้ตอนตอนแรกมันก็เป็นอาชีพเสริมนะคือเลี้ยงเลี้ยงด้วยทำงานด้วย แต่พอมันเยอะเข้าเราต้องหยุด การทำงานมาเลี้ยง เป็นอิสระขึ้นคือเราจะทำงานอย่างนี้ที่อย่างเดียวเลยคือว่า มีเวลาอยู่กับงัวแล้วก็ไปหาอาหารให้มันแล้วก็พาเอ้ยไปดูที่ไว้ไว้เลี้ยง ไม่เหมือนเราก็ไปทำงานตามที่ว่าที่เราเคยไปทำมันต้องไปเป็นเวลา ตัวหนึ่งก็อยู่ประมาณ โอ้โหถ้างัวมันได้ได้รูปร่างดีมันก็ตกไปแสน อย่างไม่ดีก็อยู่ประมาณห้าหมื่นหกหมื่น แต่ละตัว ขั้นต่ำเลยก็ขี้เหร่ที่สุดงัวไทยๆเราก็ สองหมื่นอ่ะไม่ขาดก็อยู่ตอนนี้มันราคามันต่ำก็เหลือตัวละหมื่นหมื่นกว่า หรือ ถัวเฉลี่ยก็ตัวละหมื่นอ่ะได้ คือเราเราก็ปล่อยตามเอ้เลี้ยงธรรมชาติเนี่ยปล่อยไล่ทุ่งไป คือ อย่าให้ขาดน้ำงัวจะผอม วันนี้ผมเลี้ยงธรรมชาติเลยคือ เลี้ยงหมายเช้าก็กลับเย็นๆ บางครั้งก็มีฟาง ที่ว่าเราเตรียมไว้ เวลาทางหมู่บ้านเขามีอะไรก็ต้องกลับมาไอ้นั่นมาเพื่อเอาฟางอะไรให้มันกิน ทดแทนที่เราไม่ได้เลี้ยงเต็มวัน ก็คือเราต้องไอ้ ทำวัคซีน ให้มันครบ คือระยะหกเดือนเขาทำ หนึ่งครั้ง มันจะมีอีกโรคมาใหม่ที่คือเป็นลำปีเนี่ยคือเราต้อง แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะให้ทำ กี่ครั้งคือผมก็ทำแค่ปีละครั้ง มีครับมีพ่อพันธุ์เองคือเพราะว่าเราเตรียมไว้ก็คือมันถ้าไม่มีเราต้องให้หมอต้องจ้างเขามาผสมคือ มีน้ำเชื้อ มาผสม ถ้าเรามีพ่อพันธุ์เองนี่มันก็ลดต้นทุนคือเรา ทับได้ตลอดเลยเพราะว่า อย่าง เอา เขามาผสมนี่ก็อย่างน้อยก็ตัวละพัน บางทีไม่ติด วัวบามัน ลูกผสม เอามาผสมจริงคือเรามีพ่อพันธุ์ไว้ในคอก ก็ผสมจริงไปเลย ตัวเมีย อันนี้ที่เลี้ยงนี่มันมันทั่วไปคือลูกผสม ไอ้ไทยบามันมั่งไอ้พวกไทยผสมบราซิลไว้มันมันมันหลายอย่างคือช่วง แต่ละช่วงเมื่อก่อนนี้มันงัว บราซิลงัวหูยาวนี่มันจะราคาแพงก็เลยก็เอามาผสม มันก็เลยกลายเป็นงัวหลายหลายหลากหลาย สายพันธุ์อยู่ใน ฟาร์มเดียวกันเนี่ยมัน มันไม่มีอย่างพันธุ์เดียวเหมือนฟาร์มใหญ่ๆ เมื่อก่อนมันจะไม่มีโรคเยอะนะแต่เมื่อเมื่อไม่นานนี้ที่เขาเอางัว ที่อื่นมาเลี้ยงมันจะมีโรคปากเท้าเปื่อยติดตามมาพวกพวกที่เขาไปซื้องัวตัวผู้มาเลี้ยง มาเลี้ยงแล้วก็ ไล่ทุ่งอ่ะมันจะมามันจะเจอกันมันจะมีโอกาสมาติด อยู่แต่หลังๆนี่ก็วัคซีนทำกันมันก็ไม่ค่อยมี ช่วงเราทำงานได้แล้วก็ไม่ได้นึกว่าอยากจะทำแบบนี้เนาะ ตอนนี้เรา พอกลับมา ยืนห่างๆมันจะมองเห็น ที่ที่เราเคยผ่านมาอ๋อถ้าเราทำตามถ้าทำไปสัก ทำไปพร้อมคนอื่นมันก็จะ ได้ผลผลิต มันต้องดูที่ พื้นที่และ ไอ เราเราตัวเราด้วยว่าพร้อมไหม กับการจะเลี้ยงวัวเพราะว่ามัน ถ้าเริ่มถ้าเริ่มเลี้ยงน้อยๆไปเนี่ยตอนมันยังไม่มีปัญหาเพราะว่าเรายังทำทันแต่ถ้ามันเยอะขึ้นมาเราต้องมา เราต้องเลิกจากงานตรงไหนมาแล้วมาทำโดยโดยตรงเลย ทีนี้มันปีแรกๆมันอาจจะผลผลิตมันอาจจะไม่ทัน กับการการที่เราจะมา มาค่าใช้จ่ายแต่ว่าพอพอมันได้อยู่ตัวพองัวมันพองัวมันนั่นเข้าแล้วมัน ทีนี้เราจะอยู่ได้ เพราะว่าเรา มีรายได้ตรงนี้มาประจำ